สวัสดียามเช้าๆของวันอังคารครับ เดือนเมษายนละ วันนี้ ท้องฟ้าครึ้มๆหน่อย แต่คืนมีฝนตกครับ โอ้โห เสียงกบ <laughs> บรรยากาศนะครับ ทั้งกบทั้งเขียดตอนเช้าๆนะครับ ประมาณ8 โมงเกือบ9 โมงละ ครับแต่วานี้ ทำ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ตรงนี้ ขึ้นแผงโซลาร์เซลล์ไว้แล้ว แต่วันนี้บด <laughs> วันนี้บด <laughs> แผงโซลาร์เซลล์ครับขึ้นไว้อยู่6แผง อันนี้สำหรับ ทำ ดูดน้ำครับ ดูดน้ำแล้วก็เอา ชาร์จไว้ใจ ทำน้อยหนึ่งนะ อันนี้แผงโมโนครับ ขณะนี้ประมาณนี้มันก็สามารถชาร์จได้ละ อันนี้ก็อยู่ที่ โคกหนองนาชายป่าสมบูรณ์ครับผม วันนี้ช่างจะเข้ามา ติดตั้ง พร้อมทดลองน้ำนะครับวันนี้ แต่คืนที่ไหนฝนตกพ้องครับ โอ้ในสวนนี้โอ้โหขนาดเลย ลำไยโอ้โหได้กินน้ำนะงามเลย แต่เสียดายไม่ได้ใส่ปุ๋ย นายังบ่เสร็จดีครับ ยังปรับพื้นที่บ่เสร็จ นาแต่กบมาอยู่แล้วแต่คืนโอ้โห ดูกบแต่คืน <laughs> ตอนนี้นะ กบเข้ามาอยู่ น้ำ อันนี้มีกบครับ นี่มีอยู่2ตัวกบที่นี่มี2ตัว แต่คืนนี้โอ้โหอกับสันนันเลย ทั้งกบทั้งเขียดเราดูไข่มันนะ ครับก็สวัสดี FC รุจิChannel ทุกท่านครับผม <laughs> หลายวันละบ่ได้อัพคลิปเลย อันนี้ก็ ยังอยู่ที่ สวนครับอยู่ที่ไร่ ชายป่าสมบูรณ์ครับ อันนี้ก็บะเต้านะ บะเต้าลายนั่น ลงบะเต้าลายไว้ หน่วยก็หน่วยกระดอกกระดอก หน่วยมี <laughs> เอาอย่างปลูกไว้มันก็จะได้กินนะครับ แต่คืนพักอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> เพราะบ้านยังไม่ได้ทำตัวนี้ยังไม่ได้รื้อ ต้องรื้อตัวนี้ออกแล้วก็จะสร้างบ้าน ยังอยู่กับ Bobcat ครับ E55Z ตัวเก่งตัวนี้ครับ ผมจะเน้นการทำเกษตรแบบประณีต ยืมกำอู้เปิ้นมาใจ๊นะครับ บ่ใจ้ของตั๋วเองก็ เกษตรประณีตนี่ก็คือว่าพื้นที่น้อยๆ อ่ะ เอาพื้นที่เนี่ยมันประมาณ 2-3 ตารางเมตรเนี่ย บางพื้นที่ประมาณนี้เราสามารถปลูกหยังได้เยอะๆ มีต้นกล้วยเอ้ย บ่าป๊าวเอ้ย เราใส่ไปเลย กว่าเราจะได้กิ๋นบ่าป๊าว เราได้กิ๋นกล้วย กว่าเราจะได้กิ๋นกล้วย เราได้กิ๋นพริกเนี่ย กว่าเราจะได้กิ๋นพริกเนี่ย แต่เราได้กิ๋นสะระแหน่อย่างพวกนี้ก่อนละ เนี่ย ผักแคบผักเขิบนะ เราได้กิ๋นละ เนี่ย แต่ก่อนอื่นเนี่ย มันก็จะมีดอก อย่างหื้อเราได้ยลโฉมความงามของมันก่อนนะ สับปะรดใส่เข้าไป เฮาบ่ได้ไปสนใจ๋ อันนี้สมุนไพรครับ เกียงแข้งม้า เนี่ย ผักกาดใส่ไปเลย ดอกแต่ละอย่างใส่เข้าไป มีพริก มีบ่ากล้วยเตด มีอะไรนะ บ่าแขว้ง <laughs> กล้วยนะ มันดูใบลายนะ โอ้ ลายนะเนี่ย โอ้ ถ้าขายได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยนะ ดู งามก่อ ใผสนใจ๋จัดมาครับ จัดมา นะ ดูลาย ดอกนี่ อันนี้บ่เกี่ยวครับ ดอกนี้มันลายของมันอยู่ละ <laughs> นี่ต้นกล้วยของผม ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนะครับ งามนะครับเนี่ย นะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้ อันนี้ก็น้อยเดียวนะครับ อันนี้ 1 ตารางเมตรนะครับ 1 ตารางเมตรนี่ผมจะมีต้นมะพร้าวลง มะพร้าวนี่ก็คงจะหลายปี๋อยู่ แต่ก่อนอื่นนี่เฮาก็ลงกล้วยนะครับ ลงกล้วยละ กล้วยก็ขึ้นมาสองหน่อ ก่อนอื่นก็มีพริกนะ พริกนี่ดอกละ เริ่มดอกละ ก่อนอื่นก็จะไคร้มาละนะ จะไคร้ ทั้งหมดเนี่ย แค่นี้ก็มีหมด หอมป้อมมายังไม่ฮะ ใบหอมป้อมมาอย่างนี้ได้กิ๋นมาแล้วนะ ตรงนั้นก็เป๋นผักหวานเนี่ย หมู่เนี้ยเฮาก็จะได้ทำแบบเนี้ยครับ มีตรงนี้ ตรงนี้ก็มีมะเขือเทศ <laughs> มะเขือเทศ มะเขือเทศมันเพาะไว้มันใหญ่ละ มันแก่ละ แล้วก็เลยเอามาลง ผมว่าจะได้หรือไม่ นี่มะลิดไม้นะครับ เนี่ยต่างๆ นะ พริกเอ้ย อันนี้ผักไผ่เอ้ย ผมก็เก็บใส่ไป อันนี้ต่างๆ นานาก็คือจะไคร้เห็นไหม หมู่นี้ได้กิ๋นละฮะ ได้กิ๋นละ เฮามาอยู่นะ เฮามาอยู่บ่เมินนะ แต่เฮาได้กิ๋นละ บางคนเปิ้นอยู่กั๋นเป๋น โอ้โห แต่ได้แต่ดีตี้เปิ้นยังบ่ได้กิ๋นหยังเลย นะ จะไคร้ เนี่ย มีพร้อมเลย แต่ว่าก็ลงพริก ลงพริก อันนี้ก็เตี้ยนะ พื้นที่ประมาณ 2 ตารางเมตร 2 ตารางเมตร มีมะนาวเว้ย ดอก นะ แบบเนี้ยครับ เฮาก็บ่หื้อมันเสียเวลา อันนี้ก็ตี้พักผ่อนของผมนะ <laughs> ตี้พักผ่อนของผมเนี่ย อันนี้ต้นมะขามป้อม อันนี้ใบตองตึง นี่ เนี่ย ห่มๆ แค่เนี้ย ตังปื๊นตี้ผมนอนนี่ก็จะมีผักหวานลงไว้นะ เนี่ย ตี้ผมจะหื้อดูนะ อะไรต่างๆ นานา นี่พริกแต้ กล้วย อันนั้นมันมะมู ขึ้นหั้นละ ในหั้น อันนั้นก็ทุเรียนเมืองนะ อันนี้ก็ดู บะฟัก อันนี้ก็คาวตอง แค่เนี้ย ผักแคบเอ้ย ผักแคบนี่ผมเอามาบุ่มกับอันผักหวาน นี่กาแฟ ข่าอยู่ในจุ่มเดียวกั๋นนะครับ อยู่ในจุ่มเดียวกั๋นเนี่ย เนี่ย อยู่ในจุ่มเดียวกั๋นเลยนะ ผักกาดเอ้ยนะ แม้แต่อันนี้คืออะไร ใบมะกรูดนะครับ นะ แค่นี้อะ ถ้าเฮาทำแบบนี้นะ เฮาบ่กั้น แบบว่าพื้นที่เฮาเนี่ย เฮาบ่ได้ไปสนใจ๋ว่ามันจะนักจะน้อย เฮาบุ่มเข้าไปเต๊อะ อันใดได้กิ๋นก่อนมัน เพราะมันใหญ่ มันบ่เต้ากั๋นนะ ขนาดผมใส่อะ แม้แต่นะ เสาวรสฮะ นะ เสาวรสฮะ ขอบุ่มฮะ มันก็ขึ้นของมันมาคนละตี้หรอ เสาวรสก็คนละตี้ แล้วก็ตั๋วเนี้ยก็หว่านขึ้นหัวละฮะ หว่านขึ้นหัวละ มันอยู่คนละตี้ละ ใบมะกรูดมันก็ใหญ่ของมัน พริกมันก็ใหญ่ของมัน ตั๋วนี้มันก็ใหญ่ของมัน เนี่ย แล้วก็กาแฟก็ใหญ่ของมัน ก็บ่เกี่ยวกับใผอะ อันนี้บ่ได้ มันขอเปิ้งนิดหน่อย มันก็หว่านขึ้นนี่เหียกำ เพื่อจะย่อยขึ้นนี่ ยักย้ายขึ้นหาหัวนะ เนี่ยกะ มันก็พึ่งพาอาศัยกั๋น ประมาณนี้หน่อยนึ่งนะ อันนี้ประมาณ 1 ตารางเมตรแต๊ๆ นี่นะ กล้วยสองเก๊า อันนี้เอามาฝากบ่ได้ เอามาฝากก็ว่า ถ้าว่าจะเอาออก เอาออกบ่ได้ ฮากไปซะแล้วนะครับ แล้วก็งามต่างหาก นี่ มีบัก เนี่ยก็ มะเขือพวงเนาะ ไอ้ มันฮ้องว่า บะแขว้ง แล้วอันนี้ปลูกนะ อันนี้ปลูก แล้วอันนี้ฝากนะ อันนี้ผมเอาวางบ่ได้ แต่อันนี้ฝัง ดูอะ แต่เอาวางบ่ได้เนี่ย วางบนเนี่ย งาม นี่ นี่ต้นชมพู่นะ ก่อนเฮาจะได้กิ๋นชมพู่นะ แต่เฮาจะได้กิ๋นหมู่นี้ละ แน่ ผักปังขึ้นมาปืนนั่นละ เอาเม็ดมันมาโจ้ง 2-3 เม็ด ออกหื้อเม่น ก็ยังดีนะ ขอมันได้เม่นเนี่ย บ่โต้ โอ้ กิ๋นก้ายซ้ำอะ เนี่ย ต่างๆ นานา เนี่ย ครับผม ก็ เฮาก็มาอู้เถิงหลักก๋านว่า ถ้าจะทำเกษตรจะทำกั๋นอย่างใด โอ้ แต่คืนฝนตกผ่ออ่าง อันนี้อ่างเลี้ยงกุ้งนะครับ เป๋นอ่างเลี้ยงกุ้งตี้ผมทำไว้ เล่นก็ได้ หื้อละอ่อนเล่นก็ได้นะครับ แต่คืนฝนตกน้ำแดงหมด เพราะไข่อันเขียดอะ แต่คือมันออกั๋น มันปั้นปื้นนะ โอ้โห คืนหั้นตั๋วนะ เขียด วะ ผ่อไข่มันนะ มันอยู่กั๋นนะ มันกอบกั๋นเป๋นกู้ เป๋นกู้อะ เขียดอะ กบอะ กบก็มี เขียดก็มี นะครับ ในพื้นที่ตะอิ่งเฮาก็เริ่มสร้างนะครับ เฮาก็สร้างหื้อมันเป๋นจุดเป๋นจุด เพราะว่าเฮาจะมาปลูกไปเรื่อยนะ เฮาก็ได้หดน้ำไปเรื่อย มันเปลืองน้ำ แต่ถ้าเฮาไว้ตวยกั๋นนะ เฮาหดน้ำหั้นละ ตั๋วนั้นก็ได้กิ๋น เนี่ย ถ้าเฮาหด เฮากะว่าตั๋วนี้ยังจะเป๋นหลักของมัน ผมตั๋วนี้เนี่ย ผมว่าจะหื้อมันเป๋นหลักจริงๆ คือมะนาว จะปลูกมะนาว แต่เฮาจะนั่นนะ ปลูกมะนาว ผมเอาก๊วยเตดมาลง เอาก๊วยเตดมาลง ก๊วยเตดมันก็ใหญ่แล้ว เอาดอกมาใส่ดีกว่า มันหน้านี่ มันนานๆ มันก็ได้กิ๋น เอาจะไคมาลงนะ เอาดอกมันนี่มาใส่ หมู่เนี่ยก็แค่นี้ฮะ แล้วก็เอาบะลิดไม้มาลงนี่ฮะ เนี่ย มันสะปะสะเปดฮะ มันเอาไปมา มันหดน้ำตี้เดียว มันฮากมันไปตวยกั๋นหมดอะ แล้วก็เอาขี้งัวเข้าโรยๆๆ ฮะ มันก็จะงามขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป๋นภาพรวมๆ นะครับ ของโคกหนองนา โคกหนองนา อันนี้ก็เป๋นหนตางตี้จะขึ้นมานะครับ แล้วก็เป๋นหนตางลงจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ หนตางขึ้นมานี่ มันก็มีอ่างนะครับ ผมทำอ่างไว้ ตรงนั้นก็มีอ่างข้างล่างนะครับ อ่างอยู่ข้างล่าง วันนี้ผมก็จะเอาน้ำนะเก็บไว้ เมื่อน้ำมี เฮาก็เก็บไว้ แต่ไม้ป่าผมทำก่อนนะ เดี๋ยวผมจะหื้อดูไม้ป่า ไม้ต่างๆ ตี้ผมจะปลูกไว้ อันนี้ตี้ผมหยุดไว้นะ เป๋นป่า ป่าหย่อมป่าเล็กๆ ตี้บนโคกเนาะ บนโคกนะ แต่เฮาบ่หื้อได้เป๋นป่านั้นหมดหรอก อะโวคาโดนะครับ ผมก็จะลงไว้นะฮะ แล้วต้องหลายๆ ต้นนะครับ อะโวคาโดนี่มันเพราะว่ามันจะชอบมีกู้ ถ้ามันปลูกเดี่ยวเนี่ย มันหน่วยขึ้นมาแล้วมันบ่ติดนะ เนี่ย แล้วอันนี้ผักเหือด ผักเหือดนี่ผมก็เอาฟันเอาไปกิ๋นแล้วก็เอามาจ๋ำ เอายองเนี่ยบ่ได้นะครับ บ่ได้ฝังนะ เนี่ย ตาเสือเอ้ย นะ อันนี้ก็คือไม้ฉำฉา เพราะว่าเราจะต้องทำเป็น เอาไว้ทำปุ๋ยนะครับ ตัวเนี้ยผมจะเอา จะหื้อมันแบบเนี้ยครับ จะเอาลงเป๋นป่า ไว้ดูแลป่า เพราะติดก็ติดป่านะ น้ำพุก็ติดป่า แล้วอันนี้ก็ก้ายางนา ยางนาก็ติดละ จุ่มมัน ฝั่งปู๊นนี่ กาแฟอะหยังเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วอันนี้ทุเรียน ทุเรียน นี่ทุเรียนหมอนทอง ใส่ไว้ ปลูกบุ่มฮะ ได้กิ๋นก็กิ๋น บ่ได้กิ๋นก็แล้วไป บ่เกี่ยวกั๋น อันนี้ก็อะโวคาโดเหมือนกั๋น เพราะว่าปลูกหื้อมันเป๋นกู้กั๋นนะครับ เนี่ย ตะคืนนะ อันนี้ลมมา เอาไม้ก้น แล้วก็เนี่ย ในน้ำเนี่ย เนี่ย อ่างเนี่ย ป๋า มีอันกบ มีอย่างหลายตั๋ว ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็คงจะเพียงแค่นี้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวยาวไปครับผม ก็ขอฝากกดไลก์กดแชร์กั๋น ถ้าทำคลิปนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ขอขอบคุณกับทุกท่านครับผม สวัสดีครับ